ขอบคุณค่ะ
อ่ะมุกเรื่องนี้เปิดตัวมาก็เซ็กซี่เลย
ค่ะ ฮะ
พริตตี้
ใช่ค่ะ อุ้ยเปิดมา soft
ซ้อมๆเหรอคะอันนี้แค่ซ้อมๆเนาะ
เออ
soft soft ค่ะก็เปิดตัวมาแบบตื่นเต้นมากๆค่ะซีนนี้เป็นซีนที่เอาจริงๆมุกไม่เคยเต้นหรือว่าลองเล่น character นี้มาก่อนก็รู้สึกตื่นเต้นและกดดันมากๆวันถ่ายค่ะแต่ว่าภาพรวมออกมาก็รู้สึกดีใจที่เห็นตัวเองในอีก character หนึ่งก็ชอบมากๆ
บทบาทใหม่เลยใช่ไหมคะกับการแบบเป็นพริตตี้สาวอย่างเงี้ย
ตอนที่ได้
ใช่ค่ะจริงๆพริตตี้เป็น part หนึ่งจริงๆมีเป็น10แบบเป็น10 อาชีพเลยคือจะเป็นคนขายของไปเป็นไกด์ไปคือทำอะไรก็ได้ที่เราได้เงิน
เออ สิบอาชีพเหรอคะ อ่า
เพราะว่า character ของเราคือเราเป็นคนที่ต้องหาเงินจุนเจือครอบครัวดูแลทั้งคุณยายน้องส่งเรียนอะไรตกที่เราหมดเลยเพราะเราเป็นแบบหัวหน้าครอบครัว
อาชีพไหนที่ว่ายากที่สุดคะพี่มุกดา
พริตตี้นี่แหละค่ะ
นี่แหละ
เออเออ
มันต้องเตรียมตัวยังไงคะตั้งแต่รู้ว่าจะเล่น
ไป research ยังไงบ้าง
ไปซ้อมเต้นยังไง
มันคือมันจะมีการโปรยเสน่ห์
อ่า
การเล่นสายตาหรือว่าการเล่นกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เขินอะไรประมาณนั้นค่ะถ้าหลักๆใน
เออ
part ที่ยากที่สุดสำหรับมุกคือการหว่านเสน่ห์
การวางเสน่ห์เพราะ
เออเออ
ใช่
skill การเต้นเราก็มีอยู่แล้วเนาะ
คืออย่างน้อยเต้นอ่ะเรายังซ้อมได้แต่ว่าเรื่องแบบใช้สายตาการมองหรือการความเย้ายวนมันเป็นเรื่องของ feeling
อืม
ใช่ค่ะ
กี่ take คะ
ก็ปกติเลยค่ะ
อ่าหนึ่งเทปผ่าน
เออ
ประมาณนั้นประมาณหนึ่งสองกว้างแคบอะไรประมาณนั้นค่ะแต่ว่าเราคือเวลามุกทำอะไรมุกพยายามให้
อืม
โฟกัสให้มันจบในครั้งเดียวพยายามเต็มที่ให้ได้มากที่สุดถึงแม้ว่าเราจะถนัดหรือไม่ถนัดก็ตามเราก็ตั้งใจให้มันแบบเต็มที่ทีเดียว
อืม อย่างการเป็นดารานักแสดงมันก็ต้องมีการโปรยเสน่ห์ให้กับแฟนๆต่างๆมันแตกต่างยังไงคะกับการเป็นพริตตี้ที่ต้องแบบโปรยเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง
อันนี้มันเหมือนมีคนมองเราอยู่ตลอดเวลา
อ่า
<laughs> มันเหมือนด้วยแบบมีทั้งกล้องมีทั้งนักแสดงมีทั้งพี่ๆ extra อะไรเงี้ยมันเหมือนแบบทุกคนโฟกัสพุ่งมาที่เราเลยมันก็เลยต้องแค่ต้องทำสมาธิเป็นพิเศษเฉยๆค่ะอาจจะด้วยมุกเป็นคนขี้อายด้วยเวลาเต้นหรืออะไรเงี้ยเราไม่เคยเต้นต่อหน้าคนเยอะ <laughs> เราก็จะเต้นคนเดียววางกล้องอยู่ในห้องอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมันคือการแบบอยู่กับคนหมู่มากเราก็เลยต้องแบบมีสมาธิเป็นพิเศษ
การจะทำร่วมกับพี่ยูโรเป็นไงบ้างคะ
เป็นครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรกค่ะก็สนุกสนุกด้วยความที่อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้ไม่มีเกรงไม่มีอะไรทั้งสิ้นเวลาเรารู้สึกว่าเฮ้ยยูโรมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเรารู้สึกอย่างนี้
อืม อืม
ก็จะพูดเลย
อืม
ก็จะแบบแชร์กันเลยว่าเฮ้ยประมาณนี้ได้ไหมฉันรู้สึกอย่างนี้โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยระหว่างทางเลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องเครียดมาก
แต่ความเป็นพี่ยูโรก็จะมีความสนุกสนานเฮฮา มันเคยมีแบบเราต้องหลุดไหมคะเพราะว่าเราสนิทสนมกันแล้วก็ต้องเล่นด้วยกันบางครั้ง
น้อยมากเลยค่ะเพราะว่าหนูก็จะนั่งห่างจากยูโรไปเลย
อ๋อนี่คือตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
คือต้อง ใช่เพราะว่าเวลามุกอยู่อ่ะมุกถ่ายแทบทุกซีนอยู่แล้วแล้วส่วนใหญ่ซีนของมุกมันมีแต่ซีนอารมณ์อย่างเดียวเลย
อืม อ่า
มุกก็จะแบบมุกก็จะมีที่นั่งของมุกมุกจะนั่งเงียบๆอยู่คนเดียว
อืมกับการร่วมงานกับเพื่อนเราเห็นเพื่อนจริงจังเราเคยเห็นภาพนี้มาก่อนไหมคะกับการแสดง
ใช่ กับยูโรเหรอคะ
ค่ะ
ก็พอจะคาดเดาได้อยู่ค่ะ
เออ
<laughs> ว่าประมาณไหนแต่ว่าโดยรวมโอเคค่ะเพราะ part ที่ยูโรทำงานยูโรเขาก็จะเปลี่ยนไปอีกคนนึงเขา
อืม
ก็จะไม่ได้เล่นมากขนาดแบบชีวิตปกติเขาก็จะมี แยกแยะงานกับชีวิตอยู่
อ่า
อย่างคนดูละครเรื่องนี้จะได้อะไรกลับไป
มุกว่าเรื่องนี้สอดแทรก เขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคม
อืม
ค่อนข้างเยอะค่ะมุกคิดว่าถ้าคนดูได้ดูแล้วเอาไป
อืม
adapt ใช้ในชีวิตหรือปรับแก้อะ
อืม
มันมีมุมมองที่ทำให้เห็นได้ค่ะก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้
มันจะปลุกกระแสคู่จิ้นไหมคะมุกยู
มุกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามุกแค่อยากให้คนดูชอบเพราะว่าสิ่งที่มุกกับยูโรเล่นมันคือสิ่งที่ตัวละครเป็นมันเป็นความน่ารักของตัวละคร
อ่า
ถ้าคนดูชื่นชอบอันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นกำลังใจของมุกแล้วก็ยูโรค่ะ
เก็ตมันก็ถามว่า อืม อย่างหลายคนเขาก็บอกว่าละครเรื่องนี้จะเป็นการทิ้งทวนกับสัญญากับทาง ช่องเจ็ดหรือเปล่าครับ
อ่า
อะไรอย่างนี้
ตอนนี้มุกยังมีสัญญาอยู่เลยค่ะ
อืมอืม
ใช่ ยังไม่ทิ้งทวนนะทุกคน
เออ
ยังมีละคร อีกไหมคะกับทางพี่หมู
เรื่อย
ตอนนี้มุกยังไม่ได้เปิดละครใหม่ตอนนี้มีแค่ไฟน้ำค้างค่ะแล้วก็มีโปรเจกต์ซีรีส์อีกอันหนึ่งที่ถ่ายไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้
อืม
on air ค่ะ
ๆอืม
ใช่ค่ะ
แปลว่าก็คือเรียกว่าต่อสัญญาหรือว่ายังไม่ได้ต่อสัญญา
ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการคุยการเจรจาอยู่ค่ะ
อืม
ใช่
มัน
เป็นใน
จะเป็นไปในทิศทางไหนคะแบบ
ทางที่ดี
ต่อหรือจะเป็นแบบ
ไปในทิศทางไหนเดี๋ยวเรารอดูการเจรจาการคุยกันอีกทีนึงค่ะว่าจะเป็นยังไง
อืม
ช่วงนี้ก็เห็นไปเที่ยวบ่อยเหมือนกันไปเที่ยวญี่ปุ่น
ใช่ ค่ะ อ๋อไปเที่ยวพักผ่อน
อืม
<laughs> พักผ่อนค่ะเป็นปีแรกที่แบบมุกได้แบบคือจริงๆมุกก่อนหน้านี้มุกทำงานมาตลอดเป็นช่วงแรกๆที่แบบเราได้พักยาวๆแบบ10 วันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปพักผ่อนให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาลุยงานหลังจากนี้ก็คือลุยงาน
อืม งาน แต่มันก็แบบ
ใช่
คลิปในการนี้ก็คือแบบเซ็กซี่เหลือเกินคลิปแบบ
ใช่เซ็กซี่เหลือเกิน
เหรอ
กับการโพสภาพ
กับการโพสท่า
จริตอะไรเอ่ย
จริงเหรอ
หรือว่าเป็นปกติเขา
หนูเป็นมานานแล้วนะ
เอ อ
เออ
เหรอหรือว่าทุกคนเอ๊ะ
อืม
หรือว่าหนูเป็นมานานแล้ว
เออก็อาจจะมีบางคอมเมนต์ที่เข้าไป
มันมีคอมเมนต์มาแซะเราอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
ว่า ว่าอะไรคะ
ประมาณว่าโชว์แต่แตงโมแตงโม ที่อาจจะหมายถึง
อา
น้อยใจ
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
อยู่ที่ทุกคนแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่ค่ะ
อืม
อยู่แค่ขอให้อยู่ในขอบเขตก็พอค่ะ
อืม
พี่มุกมีโอกาสได้เห็นคอมเมนต์ที่แบบ
มีโอกาส
ชาวเน็ตมาแซะไหมคะ
หนูตัวมุกไม่ค่อยได้เห็นนะคะด้วยอาจมุกอาจจะไม่ได้แบบเป็นคน
อืม
run คอมเมนต์หรืออ่านอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามุกว่าทุกๆอย่างมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลการจะชอบหรือไม่ชอบการจะแสดงความคิดเห็นหรือว่าอะไรก็ตามก็แค่อยากให้ทุกๆคนรู้ขอบเขตของกันและกันก็พอค่ะ
อืม อืมในการไปเที่ยวการอัพรูปมันเป็น อิสระของเราถูกไหมคะ
ใช่ค่ะมุกคิดว่าการอัปโหลดรูปหรืออะไรก็ตามถ้าเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็ไม่น่าจะมีปัญหา
แล้วเราเห็นคอมเมนต์แบบคือถ้าเราไปเห็นเนี่ยเราจะรู้สึกแย่ไหม
อืม
มุกว่ามุกไม่รู้สึกแย่นะคะเพราะมุกรู้สึกว่าตอนนี้แค่
อืม
อย่างที่บอกค่ะก็มันเป็นสิทธิ์ของเราเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครฉะนั้นเราอยู่กันแบบสันติ
อืม
happy ดีกว่า
ปกติพี่มุกเช็คคอมเมนต์ในด้านลบอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะหรือแบบตอบ กลับแฟนๆหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ไม่เลยค่ะเมื่อก่อนอะเราอาจจะมีอ่านตอนเด็กๆหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอาจจะเป็นคนเล่น social เยอะแต่ว่าพอโตขึ้นมาเราเลือกที่จะโอเคเราไม่อ่านดีกว่าเพราะเรารู้สึกว่า
ในโซเชียล
คนเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเราจะแบบให้น้ำหนักกับทุกๆเรื่องใน
อืม
อืม
ชีวิตขนาดนั้นก็คงไม่ได้เราแค่มองว่าอะสิ่งนี้ถ้ามันไม่เป็นความจริงเราก็แค่ตัดทิ้งเราไม่จำเป็นต้องเอามาหนักสมอง
อืม อืมอย่างมันมีบางคนที่ชอบกับไม่ชอบเราแบบรับมือกับคนที่ชอบกับไม่ชอบเรายังไงบ้างในคอมเมนต์อะไรเงี้ย
อย่างขอบเขต คือยังไงบ้าง
รับมือยังไงกับคนที่ชอบหรือไม่ชอบ
เราแค่ปล่อยผ่าน
ไม่ต้องทำอะไร
อืม
เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะหายไป
แต่ก็มีแฟนๆคลับบางกลุ่มเขาก็ออกโรงช่วยนะ
อืม
ออกโรงปกป้องเราเต็มที่เลย
ปอง
ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกคนที่แบบปกป้องมุกหรือว่าคอยตอบคอมเมนต์ที่ไม่ดีหรือว่าอะไรก็ตามถามว่าทุกอย่างมันส่งผลต่อความรู้สึกไหม
อืม
ในด้านไม่ดีอะมันส่งอยู่แล้วแต่ถามว่า เราได้ให้น้ำหนักขนาดนั้นไหมณตอนนี้ไม่แต่ว่าขอบคุณทุกๆคนมากๆที่แบบไปเขียนไปช่วยให้แบบกำลังใจกับคอมเมนต์ที่ไม่ดีอันนั้นเป็นสิ่งที่มุกขอบคุณมากๆสำหรับแฟนๆทุกๆคน
อย่างขอบเขตในการลงภาพหรือว่าความเซ็กซี่ของเราพี่มูคิดว่าประมาณไหนคะที่แบบเอาลงได้รู้สึกว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่มุกลงทุกวันนี้แหละค่ะมุกก็คงไม่มีเกินไปมากกว่านี้แล้ว
อืม
ใช
แปลว่าที่เห็นก็คือปกติเลย
่ ใช่ปกติคือมุกอาจจะคือถ้าทุกคนเจอมุกในชีวิตจริง
อืม
ก็จะรู้ว่ามุกแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่แต่ว่าอะเมื่อก่อนมันอาจจะเราอาจจะไม่ได้ลงหรือว่าอะไรขนาดนั้นตอนนี้แค่กล้องมันสวยหนูก็เลยถ่ายรูป
อืม
อืม
มันไม่ได้
ใครเป็นช่างภาพคะ
ถ่ายเองให้เพื่อนถ่ายให้ค่ะแต่ว่าซื้อกล้องฟิล์มมาแล้วก็
อ๋อ
คือชอบ mood and tone มันมากแค่นั้นเลย
อืม ก็แค่นั้นเลย
แล้วก็เลยแบบเอออยากลงแค่นั้น
แล้วกับคอมเมนต์ที่เราบอกว่าไม่ให้มันเกิน limit ขอบเขตที่เขาจะมาว่าเราคำแบบไหนที่มันรู้สึกว่ารับไม่ได้ถ้าจะมาคอมเมนต์อะไรเงี้ย
อืม
อืมแบบไหนที่
ใช้คำหยาบใน
ใช้คำหยาบเกินไปถึงพ่อแม่อะไรแบบนั้นอะอะไรที่มันเกินความเป็นจริงไปมากเกินไปแค่นั้นเองค่ะ
อืม เรียกว่าถ้าพี่มุกเห็นพี่มุกอาจจะดำเนินทางกฎหมายเลยไหมคะถ้าสมมติว่าขนาดนี้
ถ้าวันหนึ่งมันถึงขนาดนั้นนะคะก็คงทำค่ะแต่ว่าวันนี้เรายังรู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่เราปล่อยวางได้เราปล่อยผ่านได้แต่ถ้าวันหนึ่งมันร้ายแรงเกินที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินความจริงเกินไปแล้วสิ่งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเราก็จะทำค่ะ
อืม อืม
อย่างการลงจะต้องขออนุญาตใครไหมคะลงรูปลงอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
ไม่มีค่ะ
เออ
สิทธิส่วนบุคคลล้วนๆเลยค่ะ
เออสแกนเองใช่ไหมคะ
เออ
อะไรนะคะ
แบบหมายถึงว่าถ้าสมมติจะลงก็ลงได้เลย
ลงได้เลย
ไม่ต้องผ่านอะไรเลย
ไม่ต้องขอใครไม่ต้องผ่านใครผ่านตัวเองแค่ edit รูปแล้วก็แต่งนิดหน่อย
เออ
เออ
คิดว่าสวยแล้วก็ลงค่ะ
อืมอย่างเป็นนางเอกอย่างเงี้ยค่ะการ edit รูปมันต้องเยอะไหมคะต้องตุงเยอะไหมคะ
อืมการตุ้งเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ
เออ เออ
<laughs> ก็แอปสองแอป
แอปเออ
แอปสองแอปพอ
ซื้อ VIP นิดนึง
เออ
<laughs> ว่า
ต้องใช้ให้มันคุ้มเนาะ
ถ้าใช้ให้มันคุ้มโอ้ยเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ดีเราก็ใช้หน่อย
เออ
ใช่ค่ะยังไงก็ต้องใช้คุณพี่
โอเค
ใครถ่ายรูปหนูก็ช่วยปรับแสงให้ขาวหน่อย
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
10 วัน เดี๋ยวอินเสิร์ตนิดนึง ให้กับแฟนเหรอ
ไปกับวันเดอร์เฟน
เออ โอเคพี่มุกขยับขวามือตัวเองนิดนึง
หนึ่งสองสามครับเลิศ
แป๊บนึงนะจ๊ะ
แป๊บนึงนะ
มุกอีกทีนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ไปตามยูโรนะ พี่โม เอายูโรด้วยป่ะยูโรก่อนไหมยูก่อนเนาะ
ยูโร ยูโรก่อนใช่ไหมคะหรือ
ใช่ใช่ยูโรก่อนไหมยูโรก่อนนะ พี่ขอยูโรก่อน
สัญญา